เคล็ดลับการลดน้ำหนักอะเหรอ ยิ้มเลยพี่ <laughs> เคล็ดลับการลดน้ำหนักใช่ป่ะเอาจริงๆป่ะ ก็ผลิตกางเกงในให้ลูกค้านี่แหละ คนมันต้องการเยอะ ฝนเลยมากแบบ แล้วห้องฝนอะมีที่ออกกำลังกายไว้ในห้องเลยนะ มีอยู่3ตัวบริหารหน้าขา แล้วก็กล้ามท้อง แล้วก็ปั่นจักรยาน มันเลยลงฮวบเลยเว้ย รู้ป่ะ ฮวบเลย เพราะหน้าที่ ปั่นไปทำงานไปด้วย คือฝนต้องใส่กางเกงในแล้วส่งให้ลูกค้า แล้วเราไม่รู้จะทำไงให้มันแบบเหี้ยเหงื่อออกอ่ะ คือเรารับปากว่าเราต้องใช้งานอย่างเต็มที่ เขาต้องการกลิ่นเหงื่อ โอ้โห เราปั่นใหญ่เลย ปั่นจนแม่งเหงื่อโซกกับปิดแอร์เลยนะ รู้ว่าให้มันไวๆ มันจะได้แบบสินค้ามันจะได้โอเค เนี่ยแหละพี่ เคล็ดลับการลดน้ำหนักลงฮวบเลย ฮวบจริงๆพี่ หนูไม่คิดว่าหนูจะลงได้ไวขนาดนี้นะ นี่เดี๋ยวหนูจะลงอีกนะ หนูเริ่มเสพติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแต่มันลงจริง ไวมาก ไม่ต้องอะไรเลยพี่